เอวาคุณหนูหมื่นล้านเผยเงินทุกบาททำคลิปการให้ได้มาจากไหน อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังมากฝีมือและยูทูบเบอร์เบอร์ต้นของเมืองไทย อย่าง เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์ หรือ เอวาตลกหกฉาก เธอมักถูกเรียกว่าคุณหนูหมื่นล้าน ล่าสุดเธอได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอทซันฟลาวาว่าเผยที่มาเงินที่ทำคลิปการให้และขอพูดจากใจถึงคำว่าหมื่นล้าน โดยบอกว่าเงินทุกบาทที่เอวาทำคลิปการให้คือเงินที่เอวาหาได้เอง บางคนบอกอยากให้ทำใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พูดจริงๆจากใจเลยเงินจำนวนมาก คำว่า หมื่นล้าน คือเงินของคุณปู่เอวาไม่ใช่ของเอวา มีบางครั้งที่เอวาขอสปอนเซอร์คุณปู่แต่ก็ไม่กล้าขอตลอดเพราะเกรงใจคุณปู่ค่ะ เลยอาจจะมีให้ใหญ่บ้างให้เล็กบ้าง แต่ให้ด้วยใจที่อยากให้ทุกคนแน่นอนค่ะ เอวาได้รับมาเยอะแล้ว วันนี้เลยอยากส่งต่อให้คนอื่นรอดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์นะคะ I love you big big much ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างชื่นชมความเก่งของเธอจำนวนมาก